ช่อลำไย เอ่ยใบ กระดังงา
โอ้โห
คิดคิด
เดี๋ยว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 เป็นอะไรคะ
ขึ้นมา
คัน
แหมลุงเนี่ย
นึกว่าเสียงดี
ช่อลำไย เอ่ยใบ กระดังงา คิดคิดขึ้นมา มันให้ละรา ละรัง ก่อนแสดงแถลงคำขอน้อมนำประโนด ครบจำนวนทวนหมดระงับโสดคอยฟัง ระงับโสดโปรดปราณผู้อ่อนประพันธ์สัมผัสด้วยหนูน้อยนุชนาถยังอ่อนหัดขัดขวาง ขอน้อมเสียนเวียนกราบสิโลราบใต้เท้า ประทานโทษโปรดเกล้าด้วยยุพเยานารุนหลัง ถ้าผิดหลักนักกวีโปรดปราณีแก้ไข สัมผัสนอกออกในยังเผลอไผลพลาดพลัง นาตศาสตร์พลาดผิดขอลิขิตคมคาย พลาดพิพจน์บทใดขออย่าได้ชิงชัง ทั้งวาจีวิภาคยังอ่อนมากการประพันธ์ ฉันไม่ใช่ปราชญ์ปริญญาที่เชี่ยวชาญโด่งดัง ได้แต่กล่าวเดาดวดเชิงประกวดยังนึกกลัวเพราะภูมิรู้ไม่รอบทั่วใช่เป็นตัวเตยตั้ง เอ็นดูด้วยช่วยประคอง สำหรับน้องรุ่นใหม่ปัจจุบันไม่ทันสมัยขอจงได้กรุณัง ประทานโทษโปรดด้วยนึกว่าช่วยอุปถัมภ์ถ้าไม่สุภาพหยาบยามอย่าเหยียบย่ำให้ฉันพัง ด้วยเพิ่งจะผ่านความรู้มาจากคุณครูนิดหน่อย จะท่อเสียงหรือเวียงถอยไม่เรียบร้อยรุงรัง ไม่เรียบร้อยลอยต่ำจะให้มันงามมันคนเก่า เห็นห่างกันตั้งพันเท่าเด็กข้าพเจ้านารุ่นหลัง จะเอาเยี่ยงคนเก่ามองดูเงาแล้วนึกงง เหมือนกาดำประจำดงจะเทียบกับหงเห็นเหินห่าง ด้วยรุ่นใหม่สมัยหมุนสมองก็ขุนเต็มที ถ้าร้องไม่เด็ดเผ็ดจีก็เปรียบเหมือนปีที่ไม่ดัง เสียงไม่หวานปานวุ้น นะคะพระคุณเจ้าค่ะถ้าจืดหูหรือจืดตาขอสมาท่านผู้ฟัง จะเปรียบเรื่องเครื่องยนต์เจ้าของคนเดียวกัน คันหนึ่งใส่ใช้นานอีกหนึ่งคันใช้หลัง จะขี่ขับขันเข้าแข่งกันกับคันใหม่ ถึงเร็วจริงก็ทิ้งไกลยิ่งกวดไปก็ยิ่งห่าง จะเหยียบเบงเร่งน้ำมันก็คงไม่ทันแน่นอนเพราะล้อมันเลื่อนเคลื่อนคลอนสนิมกล่อนเกลอะกลัง โชคน้ำมันคันเกียร์ท่อไอเสียอากาศนะสปอร์ตไลท์ไฟชาร์จเฟืองสตาร์ทไฟตั้ง ข้อเหวี่ยงราวเพลาอยู่อีกนักสกรูก็หลุดถอนนะลูกโซ่ก็เยื้องเฟืองคลอนเบรกก็หย่อนเหยียบยั้ง อาศัยเจ้าของมองฟิตเครื่องจึงติดวิ่งได้แต่ยางลิฟก็10 ไมล์ยางคงไปแตกพังพอถึงคราวเข้าแข่งก็ดัดแปลงแก้ไข แต่เร็วช้าว่าไม่ได้สุดแต่ใครมีกำลัง ต้องเหยียบเบ่งเร่งเครื่อง ให้หมดฟันเฟืองคอนแทรคถ้าพลาดลงก็คงแหลกถึงยางไม่แตกก็คงพัง ลำไยเอ่ยใบกระดังงาคิดคิดขึ้นมา ขึ้นมา